ดัมเบลคู่เดียวก็สร้างกล้ามครบทุกส่วนได้ลุย เปิดกันที่ท่าแรกกล้ามเนื้อมัดที่ใหญ่ที่สุดของเราคืออะไรกล้ามเนื้อขานั่นเองนะเน้นๆเลยขาต้องคู่กับ squat ท่าแรกชื่อว่า goblet squat หรือว่า dumbbell squat แหละเรียกง่ายๆนะทุกคนอันดับแรกคืออุ้มดัมเบลแบบนี้นะเหมือนเราอุ้มลูกบอลอยู่นะครับสองกางขากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยประมาณนี้รับเปิดปลายเท้าออกนิดนึงให้เข่ากับปลายเท้าไปทางเดียวกันนะไม่เอางี้ไม่เอางี้นะไม่เอานะปลายเท้าไปทางเดียวกันนะครับอันดับสามพอกางขาแล้วหย่อนก้นลงมาโดยที่เวลาหย่อนเนี่ยเราจะเกร็งท้องให้หลังเป็นไม้กระดานนะไม่เอาหลังค่อมกันไปหลังแอ่นกันไปก็ไม่เอานะครับเดี๋ยวเจ็บได้นะทุกคนหย่อนก้นลงมาหย่อนลึกแค่ไหนโค้ชโค้ชจะตอบว่าลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้เลยนะถ้าใครลึกได้ลึกเลยแต่ถ้าเกิดใครลึกไม่ไหวเนี่ยโค้ชขออย่างน้อยให้ก้นขนานกับหัวเข่านี้นะกำลังดีและคือจังหวะขึ้นก็คือถีบพื้นขึ้นให้เต็มเท้าเต็มตีนหายใจออก ตาลงใจหายใจเข้าหย่อนก้นถีบพื้นขึ้นหายใจออก ตาลงใจหายใจเข้าถ้าเกิด ถีบไม่เต็มตีนเนี่ยมันจะไปข้างหน้าหงายหลังได้ไม่เอานะถีบไว้เต็มเท้า ขึ้นหายใจออก ตาลงใจหายใจเข้าจำไว้เลยนะหูเล่นแค่นั้นเดียวก็คือโดนขากล้ามเนื้อขานี่ปวดเต็มๆแล้วทุกคนนะสาธิตมุมหน้าหน่อยอือหือ โอ้ ตึงตึงตึงท่านี้เราจะเล่นสี่เซตสิบถึงยี่สิบห้าครั้งเล่นไปเลยลุย
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is
ทุกท่าวันนี้เราจะเล่น สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งนะทุกคนนะต่อเซตนะใครที่เล่นได้เกิน ยี่สิบห้า ครั้งโดยที่น้ำหนักที่คุณมีแล้วเนี่ยก็แนะนำให้คุณลงทุนซื้อดัมเบลที่มันมีน้ำหนักเยอะขึ้นนะเพราะว่ามันจะ challenge กล้ามคุณมากขึ้นแล้วมันจะพัฒนาเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ดัมเบลถูกๆคุ้มๆมีเยอะมากเพราะว่าที่โค้ชให้ลูก train โค้ชซื้อนี่คือแบบไม่ถึงพันนะแต่คือมันประกอบได้ข้างละยี่สิบกิโลนะแล้วคือต่อกันเป็นรวมเป็นบาร์เบลได้สี่สิบกิโลโคตรคุ้มคือมือใหม่นี่คือเหลือๆนะนะแต่ว่าเกิดใครไปยิมอยู่แล้วอยากได้แบบอันที่แบบชิลๆมาปั๊มแขนที่บ้านก็คือซื้อแบบของโค้ชได้ของ Sport Synergy โคตรถูกเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนคือสบายมากห้า เจ็ดจุดห้า สิบ สิบสองจุดห้า เนี่ยได้อันนี้คือรุ่นเล็กตันที่ สิบสองจุดห้า แต่เขายังมีรุ่นใหญ่ที่แบบตันที่ สี่สิบกิโลนะใครมีงบก็ไปจัดได้ใครอยากประหยัดก็อย่าโค้ชแปะลิงก์มาให้ทั้งสองแบบเลยนะทั้งถูกและแบบแพงนะครับทุกคน แต่ไม่ว่าจะถูกหรือแพงเนี่ยขอให้คุณเริ่มนะครับต้องเริ่มเท่านั้น นะไม่มีข้ออ้างนะครับมาลุยท่าที่สองกันต่อท่ากล้ามเนื้อใหญ่รองจากขาคืออะไรใครตอบได้ กล้ามเนื้อหลังนั่นเองนะกล้ามเนื้อหลังเนี่ยจะบอกว่าดัมเบลเนี่ยเล่นได้ไม่เยอะมากเพราะว่าหลังปกติมันต้องใช้ machine เยอะแต่ว่าดัมเบลก็เล่นเหลือๆนะไม่ได้มีข้ออ้างนะครับทุกคนนะท่านี้เราจะเล่นเป็นท่าดัมเบล row จะเล่นทีละข้างหรือสองข้างพร้อมกันก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวโค้ชสาธิตแบบสองข้างพร้อมกันนะครับมา อันดับแรกเลยนะครับเรายืนหันข้างจะได้เห็นนะครับถอยก้นลงมาให้หลังเราประมาณสี่สิบห้าหรือสามสิบองศาประมาณนี้นะทุกคนนะแล้วเกร็งท้องนะไม่เอาหลังแอนไม่เอาหลังค่อมเกินไปนะทุกคนนะก้นลงมาปุ๊บแล้วจังหวะล่างเนี่ยให้คิดว่าเอาแทงศอกออกไปแล้วคือดึงดัมเบลเข้าสะโพกของเราแบบนี้นะเห็นไหม แทงศอกเข้าสะโพกบีบหลัง บีบกล้ามเนื้อหลังเต็มๆเลยเห็นไหม ตาลงช้าบีบ จังหวะต้านเนี่ยโค้ชสาธิตให้ดูก่อนเพราะว่ามันยืดปีกจังหวะยืดก็คือยืดให้เต็มนะเห็นไหมปีกมันจะยืดมากเลยแล้วคือจังหวะลงก็คือแบบนี้เน้นๆนะครับทุกคนใครมีม้านั่งก็คือเอาเท้าม้านั่งแล้วก็ดึงแบบนี้ได้ นะครับจะโดนปีกเน้นๆเลยสิ่งที่มือใหม่ชอบทำผิดคืออะไรรู้ไหม คือชอบดึงด้วยแขนแบบนี้ ดึงด้วยแขนอย่างนี้ไม่โดนหลังเลยอย่างนี้โดนอะไรโดน forearm โดน bicep เต็มเลยไม่เอานะให้ดึงด้วยการลากศอกเข้าสะโพกนะ แทงศอกไปข้างหลังเหมือนคนที่เราเกลียดอยู่ข้างหลังนะแทงศอกใส่หน้าแม่งเลยนะคนแล้วคือลากข้อมือเข้าสะโพกนี้เฮ้ยครั้งหนึ่งต้าลงช้า stretch ยืดปีกให้เต็มบีบเข้าไป squeeze เน้น ขึ้นเร็วหายใจออก ต้าลงช้าหายใจเข้าอย่าลืมเกร็งท้องไว้ตลอดนะ ขึ้นเร็วหายใจออก ต้าลงช้าหายใจเข้านะแบบนี้แอนอกไว้ก็จะช่วยบีบหลังได้มากขึ้นนะครับทุกคนนะใครจะเล่น สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งเหมือนเดิมสี่เซตนะจะทีละข้างหรือสองข้างพร้อมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ลุย
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web.
ต่อไปท่าที่สามท่านี้โดนกล้ามเนื้อหน้าอกเต็มๆนะทุกคนโดยกันท่านี้ชื่อว่า ดัมเบล bench press ครับทุกคนนะถ้าเกิดใครมีม้านั่งก็ใช้ม้านั่งได้จะลงได้ลึกกว่าแต่ถ้าเกิดใครไม่มีม้านั่งก็ไม่มีปัญหานะคือเล่นกับพื้นได้เลยแบบนี้นะครับทุกคนอันดับแรกนอนลงมาก่อนขอขยับตูดแป๊บนึง นอนลงมาก่อนปั๊บ อันดับที่สองแอนอกให้มีช่องว่างระหว่างหลังล่างแบบนี้นะเห็นไหมมีช่องว่างระหว่างหลังล่างแบบนี้อันดับสามถือดัมเบลขึ้นมาแต่เราจะไม่กางศอกแบบนี้ทุกคนเราจะพับศอกเข้ามาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าองศาเห็นไหมถ้าเกิดกางศอกมันจะไม่โดนอกมันจะโดนไหล่เต็มๆเลยให้พับศอกเข้ามาจะโดนอกมากขึ้นนะทุกคนนะ อันดับที่สี่คือจังหวะดันขึ้นเนี่ยให้ดันขึ้นแล้วโค้งเข้ามาหาอกแบบนี้นะหลายๆคนทำผิดคือดันออกอย่างนี้ไม่เอานะอย่างเงี้ยไม่บีบอกเลยดันเข้ามาโค้งเข้ามาบีบอกแบบนี้โดยที่ดัมเบลเราจะไม่แตะกันนะเพราะเกิดแตะกันเนี่ยมันจะเสีย balance โคลงเคลงไม่เอาเกือบแตะกันก็พอด้านลงช้าหายใจเข้า แตะพื้นศอกแตะพื้นปุ๊บดันขึ้นหายใจออก ดันลงช้าหายใจเข้า ดันขึ้นหายใจออก ดันลงช้าหายใจเข้าดัมศอกแตะพื้นปุ๊บหายใจออกขึ้น อันนี้ท่านี้เราจะเล่นสี่เซตสิบถึงยี่สิบห้าครั้งนะครับลุย แอนอกไว้ตลอดเวลาทุกคนแอนอกสูงเท่าที่คุณจะสูงได้เลยนะแอนเยอะ โหบีบอกแน่นๆเลย ตอนนี้ท่าที่สี่ท่านี้โดนกล้ามเนื้อหัวไหล่เน้นๆเลยแต่จะเป็นกล้ามเนื้อไหล่ข้างทำให้ตัวคุณดูกว้างเวลาใส่เสื้อแล้วแม่งโคตรเท่สาวเหลียวแน่นอนนะครับนะลุยอันดับแรกคือถอยก้นลงมานิดนึงปึ๊บ อันดับสองคือล็อกไหล่ล็อกยังไงยกถอยกดล็อกไหล่ไว้เพราะว่าถ้าเกิดไหล่เราโคลงเคลงอ่ะมันจะโฟกัสไม่ได้นะยกถอยกดไว้อันดับสามกำหลวมๆไม่ต้องกำแน่นถ้าเกิดเรากำแน่นมากเนี่ยมันจะไม่โดนไหล่มันจะไปโดน forearm แทนแมวนะครับกำหลวมๆสบายๆอันดับสี่ศอกเราจะไม่เอาศอกตึงกว่านี้ไม่เอานะศอกสบายๆรวมนิดนึงงอศอกนิดนึงได้นะครับทุกคนและคืออันดับห้าให้จินตนาการว่ามีคนกำลังดึงศอกคุณขึ้นลากด้วยศอกสบายๆนะลากด้วยศอกสบายๆโดยที่องศาเนี่ยมันจะไม่ตรงไปข้างๆนี้ถ้าตรงข้างๆนี้มันจะไปโดนสะพานคอเยอะไม่เอานะครับทุกคนงอหลวมๆองศามาข้างหน้าเล็กน้อยนี่นะครับขึ้นเยอะแค่ไหนพ้นขึ้นเนี่ยให้ขนานกับหัวไหล่พอไม่ต้องยกสูงอะไรอย่างนี้ไม่เอานะยกแค่ขนานกับหัวไหล่ก็พอนะต้านลงช้า ขึ้นเร็วพระเจ้า ต้านลงช้าหายใจเข้า ขึ้นเร็วเจ้าค้างนิดหนึ่งสักหนึ่งถึงสองวิต้านลงช้าหายใจเข้าน้ำหนึ่งสองสามขึ้นเร็วเจ้า ต้านลงช้าหายใจเข้าโอ้โหแค่นี้ก็โดนแล้วท่านี้ไม่ต้องเล่นหนักนะเน้นปั๊มเน้นโฟกัสเน้น ขึ้นเร็วเจ้า ข้างหนึ่งต้านลงช้าหายใจเข้าโอ้โหเห็นลายกล้ามเนื้อไหลปะขึ้นเร็วเจ้า ลงช้าหายใจเข้า อ่ะโอ้โหท่านี้โคตรโดนท่านี้จะเล่น สิบถึงยี่สิบห้า รอบเหมือนกันนะลุยเลยจริงๆท่านี้เนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบห้า รอบได้ไม่ต้องเล่นหนักมากแต่เอาโฟกัสเอาให้มันแสบมันร้อนนะครับทุกคนลุยไหลกว้างแน่นอน
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
ต่อกันที่ท่าที่ห้ากล้ามเนื้อ tricep หรือหลังแขนนั่นเองเราเล่นหลังแขนก่อนเพราะว่าหลังแขนใหญ่กว่าหน้าแขนทุกคนนะโดยการท่านี้ชื่อว่า dumbbell skull crusher อันดับแรกเลยเราจะจับดัมเบลแบบนี้นะ เหมือนเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้อิลูมินาติแบบนี้นะทุกคนนะแบบนี้ปุ๊บยกเอามาไว้หลังหัวของเรานะอันนี้ชื่อว่า skull crusher เพราะว่าถ้าเกิดยกแล้วมันหลุดมือเนี่ยมันอาจจะแทกกระแทกหัวได้นะไม่เอานะทุกคนนะเอามาไว้ข้างหลังหัว พับศอกมาข้างหน้าเห็นไหมพับศอกมาข้างหน้าอย่างนี้นะให้ศอกติดกับหัวไว้ทุกคนย้อนลงไป ลึกเท่าที่คุณจะลึกได้เลยแล้วก็ดันขึ้นนะเจ้า ต้านลงช้าจะเข้าท่านี้ง่ายมากแต่ก็ต้องระวังนะจังหวะขึ้นมันกระแทกหัวได้นะไม่เอานะเล็งดีๆช้าๆไม่ต้องรีบขึ้นนะเจ้า ลงช้าจะเข้าพับศอกเอาไว้ขึ้นนะเจ้า โอ้ตึงเลยต้านลงช้าจะเข้าโอ้ยลึกให้มันรู้สึกว่าเหยียดหลังแขนมันตึงมากแล้วก็ดันขึ้นนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมหลัง แล้วขึ้นจะออกต้านลงช้าจะเข้า เหยียดสุดขึ้นจะออก ต้านลงช้าจะเข้าท่านี้เนี่ยจะเล่นสองข้างพร้อมกันหรือถ้าเกิดใครมีข้างเดียวเล่นทีละข้างก็ได้นะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยศอกชิดหัวเอาไว้ดันขึ้นแบบนี้ นะโอ้โหโคตรตึง โอเคท่านี้จะเล่นสี่เซต สิบถึงยี่สิบห้า รอบเหมือนกันลุยครับผม
Played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
ตอนนี้ท่าที่หกทุกคนท่านี้โดน bicep หรือว่าหน้าแขนของเราเต็มๆเลยแบบนี้ท่านี้ง่ายมากอันดับแรกยืนตรงจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้ทุกคนล็อกศอกข้ามลำตัวไว้นะทุกคนนะล็อกศอกข้างลำตัวไว้ไม่ให้ขึ้นแล้วมันเหวี่ยงศอกนี้ไม่เอานะล็อกเอาไว้ปั๊บแบบนี้แล้วจังหวะขึ้นขึ้นให้เต็มระยะขึ้นจะต้านลงช้าจะเข้าเหยียดให้สุดนะให้กล้ามเนื้อมันยืดเหยียดจังหวะขึ้นจะ บีบเข้ามา squeeze ต้านลงช้า stretch นะขึ้นจะ ต้านลงช้าน้ำหนึ่งสองสามขึ้นจะ ต้านลงช้าจะเข้าน้ำหนึ่ง สองสามแบบนี้โอ้โห เน้นๆเลยท่านี้นะ ท่านี้เหมือนกันสี่เซต สิบถึงยี่สิบห้า ครั้งสบายๆง่ายๆนะทุกคนลุย ท่านี้จะเล่นสองข้างพร้อมกันก็ได้หรือใครจะเล่นสลับทีละข้างแบบนี้ก็ไม่ว่ากันเอาที่ชอบเอาที่ถนัดเลยนะทุกคนนะ ลุยครับผม
I don't know what you want.
ท่าสุดท้ายท่าที่ เจ็ด หน้าท้องหรือ six pack ของเรานั่นเองลุยครับมือใหม่อาจจะใช้แบบไม่ต้องมีดัมเบลก่อนก็ได้นะ ใช้แค่ body weight crunch ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครเซียนแล้วเริ่มเก่งแล้วจะถือดัมเบลแบบนี้ถ่วงน้ำหนักเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะแบบนี้ขึ้นมานะทุกคนนะสอนแบบไม่มีน้ำหนักก่อนเลยกันนะ ปกติซิทอัพเนี่ยเราจะขึ้นมาแบบนี้สุดเลยใช่ไหมแต่พอมันเลยจังหวะครึ่งล่างแล้วเนี่ยมันจะไปโดนหลังล่างซะมากกว่าหลังล่างจะปวดประมาณนี้นะทุกคน สิ่งที่เราจะทำคือเราจะเรียกว่า crunch คือขึ้นมา sit up แต่ว่า sit up แค่ครึ่งเดียวพอให้มันบีบหน้าท้องขึ้นหายใจออก ขึ้นแค่นี้พอแค่นี้คือหน้าท้องมันก็โคตรเกร็งโคตรแข็งแล้วเห็นปะตาลงช้าเราจะเข้า stretch ขึ้นหายใจออก หายใจออกให้ลมออกหมดท้องนะทุกคนบอกว่าถ้าเกิดลมมันหมดท้องเนี่ยมันจะกล้ามเนื้อจะบีบเต็มระยะมากขึ้นนะถ้าเกิดมันมีลมอยู่มันตันไงขึ้นหายใจออกขึ้นนิดเดียวพอตาลงช้าหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ตาลงช้าหายใจเข้าโอ้แค่นี้ก็ตึงแล้วทุกคนนะแต่ถ้าเกิดมันง่ายไปก็ถ่วงน้ำหนักแบบนี้เลยขึ้นหายใจออกโอ้โหต้านช้าๆหนึ่งสองสาม ค้างนิดหนึ่ง สองสามโอ้โห โหทุกคนแค่นี้ก็โคตรโดนท่านี้อาจจะเล่น high rep หน่อยโค้ชจะเล่นแบบ สิบห้าถึงยี่สิบห้ารอบนะทุกคนนะลุยครับผม
My love.
ก็จบแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด ท่า Full Body ออกโดนกล้ามเนื้อครบทุกส่วนด้วยดัมเบลแค่คู่เดียวทุกคนนะ ออกตามง่ายๆนะ ใครคืออยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนคือมีดัมเบลคู่เดียวจบ ถ้าใครยังไม่มีดัมเบลโค้ชปักลิงก์ไว้ให้ข้างล่างทุกคนไปดูได้มีทั้งแบบถูกแบบแพงคุ้มค่าแน่นอน จะบอกว่าดัมเบลคู่เดียวเล่นได้เป็น สิบ สิบท่าเลยนะทุกคนนะโค้ชอยากให้ลงทุนในตัวเองนิดนึงนะคุณจะเปลี่ยนแน่นอนนะครับทุกคนก็อยากฝากไว้ประมาณนี้คืออันเนี้ยเป็นเวอร์ชัน A Full Body เวอร์ชัน A และการที่จริงมันมีท่ามากมายกว่านี้ ถ้าเกิดใครอยากให้โค้ชทำเวอร์ชัน Full Body B นะทุกคน ใครเล่นแล้วชอบ คอมเมนต์มาเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวโค้ชจัดให้แน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Stronger Together Beastmaker.